เอาเลยเหรอ
พร้อมแล้ว ศึกล้างแค้นครับศึกล้างแค้นครั้งนี้อาร์เซนอลจะไม่ยอมแพ้
แรกอ่ะ ไม่ได้มีความหมาย
ครั้งนี้เราจะป้องกัน ใช่เราจะเป็นแนวป้องกันอ่าเปลี่ยนเป็นป้องกันดีกว่า
เอ่อเพื่อนมึง <laughs> คู่หูมึงไปไหนอ่ะ
โกโรครับมายังครับ โกโรครับจะแข่งแล้วครับ
โอ้ยเย็ด
ไม่ทันแล้วครับ
ไม่เตะแล้วครับ
<laughs> รอโอ๊กก่อนนี่
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเกมเริ่มต้นครับ
กูว่าแล้วกูว่าแล้วแม่
เอา อันนี้ไอโอ๊กอะ
เขาพยายามหลอกคู่แข่งครับเล่นอย่างชาญฉลาดครับ
ไม่ได้รอหรอกมันไม่อยู่
เข้าไปอย่างแข็งแกร่งมากๆครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์
ทำได้ดีครับจังหวะนี้ทำอะไรเขาไม่ได้ครับจะต้องเป็นลูกตั้งเตะ
โอ้ย ลุ้นแทบตายโอ้รีบมาเร็วๆกูจะโดนอยู่แล้ว
ลูกอี ลูกอีกูเดินเข้าโกแม่ง
<laughs> ไม่หา
อาร์เซนอลเสียฟรีคิกครับ
เห็นจะจะ เห็นจะจะใบเหลือง
ผู้ตัดสินเสียบแรงเหลือเกิน
เงียบ
เป็นความพยายามที่สุดยอดทีมเยือนได้ประตูแล้วแม่นเหลือเกิน
เฮ้ยส้นตีน <laughs> มึงจะเข้าไปโกทำไมเนี่ย
เข้ามือประตูครับ โอ้โหเป็นฟุตบอลที่น่ากลัวเหลือเกิน และเข้าลูกนี้ทำให้เสีย
ไอ้เหี้ยดำ
เอาละครับ เอาละครับไอ้เหี้ยดำเตะเตะครับโอ้โหเคลียร์เคลียร์ <laughs> ที่องค์คงไม่มาแล้วมั้ง
เป็นฟุตบอลที่อาร์เซนอลได้เล่นมาหลายหลายปีนะครับ
ไม่มีอะ
ก็ถือได้ว่าเป็นผลงานที่ก็ส่งบอลหลังให้กับผู้รักษาประตูอีกแล้วครับ
นี่
อะไรวะ โอ้ กระโดดข้ามหมดเล่นแบบไอ้เหี้ยโอ้อีกแล้วเล่นอย่างเงี้ย
โอ้ก็เล่นเงี้ย
เอาละครับถึงจังหวะเตะมุม
โอ้ยสัตว์
ถ้าเข้ากูจะขำ
ที่คับขันแล้วครับ
โคตรเสียวอ่ะเมื่อกี้แม่งเกือบหลุดแล้ว ว้าว
มงเข้าหากรอบครับ
อ่า
เมาแม่งเก่งกาจที่พาย
ชอบ
เอาไอ้เหี้ยส่งให้มันอีก
วิ่งวิ่งครับวิ่งครับ
เน้นเกมกลางอากาศบ้างนะครับจังหวะการต่อบอลขึ้นไป
เอาโกรับ นี่ ตีลังกาเตะ นี่
ได้จังหวะเตะมุมอีกแล้ว
เตะมุมไหวอ่ะโอ้
เท่เท่เท่ โอ๊กอยู่ไหมโอ๊ก มึงไปอีกแล้ว
โอ้โหไปไปมามาตอนนี้ครับ
ทำไมมันได้ลูกปุ่มบ่อยจังวะ
เตะออกเตะออกอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยพระเจ้าอุ้ยแม่นไหมล่ะครับเตะ
ผู้สาประตูทำได้ดีมาก อาร์เซนอลเสีย
ใบเหลืองอีก
โอ
ฟรีคิก
ใบเหลืองอีก
้ยค้างเลยไม่แหลกหรอกทีเนี้ยค้าง
เป็นใบเหลืองด้วยซ้ำ
วิ่งมาอย่างดีครับวิ่งมาอย่างดีครับมึงรับบอลกูอ่ะนี่ สไลด์แม่งเลยใบเหลืองไปสองตัวแล้วครับ
มานะ อ้าวไม่ส่งอีก
เอา
เดี๋ยวนะกูกดส่งให้เพื่อนทำไมมันเตะสักไกลเลยวะ
เป็นปัญหาของผู้ตัดสินแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้วมึงอย่า
ส่งชื่อผู้เล่นเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ปะทะได้ชงชางมาก
มึงอย่า โดนเตะเลยสัตว์